ขอ stop master ได้ปะ
เราจะกำหนดให้ทำคลิปโฆษณาสั้น
เราอะดูเหมือนโฆษณาสั้นที่สุดแล้ว ตามโจทย์ที่ลูกค้าให้มา เป็นคลิปที่ perfect ค่ะ
ทำได้ดีมาก ๆ เลย คือถ้าไปลงทีวีนี่คือแบบ
ผ่านเลย
ผ่านเลย
โอ้
ผ่านเลย
ถ้าเป็นการประกวด ad เนี่ย week นี้ต้องเป็นมาสเตอร์ลีเดียแน่ ๆ แต่เสียดายโจทย์ไม่ใช่ ไม่ได้ว่าเลยคือชมแล้ว
และทีมที่ชนะ mission เป็นทีมของมาสเตอร์
นัทนิสามณีครับผม
เราแบบทำโจทย์มาตามที่คุณบีฟว่าโฆษณา TVC แต่คุณกลับใช้ข้อนี้มาเป็นจุดบกพร่อง มันไม่ใช่เรื่อง It's not okay คือไบโพล่าหรือว่าอัลไซเมอร์คุณเป็นคนให้โจทย์เองนะทำ TVC ทำโฆษณาสั้นต้องการภาพสวย สรุปคุณจะเอาอะไรกันแน่ คนทำงานมันเหนื่อยค่ะ ดิฉันกลับบ้านหาลูกหาผัวดีกว่านะคะ ถ้าถามว่ารับความแพ้อะไรอย่างนี้ได้ไหม รับได้เราภูมิใจกับคลิปเรา
คือไม่ไอเข้าใจตูเข้าใจพี่ลีเดียตูเข้าใจพี่ลีเดีย
กลับ พี่แมทถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กูก็ได้แต่เกาหัวเนาะทำอะไรไม่ถูก
ไม่โอเคถึงปะเนี่ย
ยังด่าไม่จบเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากในการ deliver ทุกอย่างให้คุณ
สัมภาษณ์ก่อนไหม
ไม่สามคือ what the